สส.ส้มสุ่มเสี่ยงเข้าข่ายมีความผิด 112 ค่ะหลังตั้งใจแชร์ fake news โจมตีสถาบันซ้ำรอย3นิ้วอาจารย์ส้มแชร์โพสต์ศักดิ์เจียมค่ะ กำลังเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงค่ะหลังจากที่นายศิริโรจน์ ธนิกกุลค่ะสส.สมุทรสาครพรรคประชาชนค่ะได้แชร์ข่าวปลอมที่โยงดูหมิ่นสถาบันค่ะ งานนี้สอรอดยากค่ะเพราะมีบรรทัดฐานชัดเจนนะการแชร์ข่าวปลอมเพื่อหวังดูหมิ่นให้ร้ายสถาบันค่ะเข้าข่ายความผิด 112 ค่ะจากกรณีที่ในโลกโซเชียลมีเดียค่ะขณะนี้กำลังเกิดประเด็นร้อนแรงค่ะเมื่อนายศิริโรจน์ ธนิกกุลสส.สมุทรสาครพรรคประชาชนได้แชร์โพสต์จากผู้ใช้ Twitter รายหนึ่งค่ะที่มีเนื้อหาโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะโดยเฉพาะข้อความที่กล่าวถึงการยับยั้งพรบสมรสเท่าเทียมซึ่งกล่าวหาว่าพระมหากษัตริย์ไม่พระราชทานลงมาทำให้ร่างนี้ถูกยับยั้งซึ่งข้อมูลดังกล่าวค่ะเป็นข่าวปลอมอย่างชัดเจนโดยมีรายละเอียดนะบอกว่าด่วนครับเว็บไซต์รัฐสภาขึ้นว่าพรบสมรสเท่าเทียมพ้นระยะเวลา 90 นะฮะกษัตริย์ทรงยับยั้งไม่พระราชทานลงมาเท่ากับร่างนี้ถูกโหวตหน่วงเวลาไปเรียบร้อยนะฮะถ้าระบบเว็บไซต์ของรัฐสภาไม่ผิดพลาดเท่ากับว่าสภาจะต้องกลับมาพิจารณาร่างนี้ใหม่และจะต้องใช้เสียง 2 ใน 3 ทั้งหมดของสสและก็สวค่ะเพราะจากการตรวจสอบค่ะก็พบว่าเมื่อวันที่ 24 กันยายน 2567 ค่ะราชกิจจานุเบกษาได้ประกาศรับรองกฎหมายสมรสเท่าเทียมแล้วนะโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ทรงลงพระปรมาภิไธยในร่างกฎหมายนี้ตั้งแต่วันที่ 12 สิงหาคม 2567 ซึ่งมีนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นเป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการค่ะและการที่นายศิริโรจน์ค่ะแชร์โพสต์นี้ออกไปไม่เพียงแต่จะเป็นการกระทำที่เผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จนะคะแต่ยังเสี่ยงต่อการละเมิดกฎหมายพรบคอมพิวเตอร์นะแล้วก็อาจเข้าข่ายความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ซึ่งเป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทกษัตริย์อีกด้วยค่ะการกระทำในลักษณะนี้ค่ะเคยเกิดขึ้นหลายครั้งในอดีตนะคะและศาลได้ตัดสินลงโทษผู้กระทำการหมิ่นสถาบันนะคะมาหลายคดีแล้วนะคะหนึ่งในนั้นก็คือคดีที่เคยมีการตัดสินมาแล้วก็คือคดีของแม็กค่ะพนักงานบริษัทวัย 26 ปีที่ถูกศาลอาญาตัดสินจำคุกในข้อหาหมิ่นประมาทกษัตริย์ตามมาตรา 112 และความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์มาตรา 14 วงเล็บ 3 ค่ะจากการแสดงความคิดเห็นใน Facebook เกี่ยวกับข่าวลืออาการป่วยของในหลวงรัชกาลที่ 10 เมื่อปี 2564 ค่ะนอกจากนี้ค่ะยังมีอีกหลายกรณีค่ะเช่นการฟ้องร้องพรรคพิญญาบรรณรักษ์ที่แชร์ข้อมูลเท็จเกี่ยวกับสถาบันหรือว่าการดำเนินคดีต่อรองศาสตราจารย์ดร.ยุติมุกดาวิจิตรค่ะที่รีทวิตข่าวลือเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์นะคะในขณะนี้ค่ะหลายฝ่ายกำลังจับจ้องนะว่าการแชร์ข่าวปลอมที่เสี่ยงละเมิดกฎหมายในครั้งนี้เนี่ยจะส่งผลอย่างไรต่อนายศิริโรจน์ ธนิกกุลนะคะเพราะการกระทำนี้ไม่ใช่เพียงแค่แชร์ข่าวที่ผิดพลาดค่ะแต่เป็นการโจมตีสถาบันซึ่งมีผลกระทบต่อความมั่นคงของชาติและสังคมในวงกว้างค่ะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ